สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักคะรายการผู้คิดนะคะก็แนะนำอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คืออาชีพของการเป็นเจ้าของร้านขายของขวัญแล้วก็กระเป๋าต่างๆเนี่ยนะคะซึ่งจริงๆแล้วทั้งของขวัญแล้วก็กระเป๋าเนี่ยนะคะเจ้าของร้านเนี่ยก็ทั้งทำเองแล้วก็ไปรับมานะคะแต่เนื่องจากว่าเป็นคนที่มีใจรักในศิลปะเนี่ยอะไรที่รับมาแล้วก็ยังมาแต่งเติมเสริมให้เกิดความสวยงามน่ารักก็ยังขายได้ดีเพิ่มขึ้นน่ะนะคะและจะเห็นได้ว่าร้านนี้ขายได้ตลอดทั้งปีเลยเดี๋ยวเราไปติดตามเกี่ยวกับเรื่องการทำของขวัญนะคะแล้วก็กระเป๋าขายกันค่ะ
กระเป๋าบุฟองน้ำที่นี่ก็เป็นร้านแรกนะคะที่วางจำหน่าย การผลิตก็ไม่ยากละค่ะ โดยส่งตามกลุ่มแม่บ้านที่รับเย็บ เลือกฟองน้ำที่มีขนาดสักประมาณครึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วนะคะ หาซื้ออุปกรณ์ได้ตามร้านขายส่งพลาสติก และฟองน้ำแถวย่านถนนเสือป่าค่ะ แล้วก็ย่านโบเบ้ราคาค่าเย็บเป็นกระเป๋าใส่ฟองน้ำเรียบร้อยเนี่ยนะคะ ประมาณใบละยี่สิบบาท นอกจากจะมีกระเป๋าเป็นสินค้าหลักแล้ว ที่ร้านก็ยังวางขายผ้าเช็ดหน้าของใช้สตรี อย่างเช่นที่คาดผม กิ๊บติดผม ผ้ารัดผม โดยเฉพาะผ้าเช็ดหน้านั้น ทางร้านก็จะเลือกลายผ้าให้เข้ากับลายผ้าของกระเป๋าด้วย ราคานะคะก็ตกผืนละ สิบ บาทถึง ยี่สิบ บาท ส่วนใหญ่ผ้าเช็ดหน้านั้นลูกค้าที่เป็นร้านขายส่งย่านสำเพ็งจะสั่งซื้อเป็นร้อยโหล เพื่อจะนำไปวางขายอีกต่อหนึ่งค่ะ
ก็มีทั้งขายปลีกขายส่งนะคะ ราคาก็ไม่ได้ต่างกันมากเอ่อราคาที่เราขายปลีกเองนี่จะถูกกว่าราคาที่เราไปวางตามพวก department ทั่วไป ราคาขายส่งนี่ก็เอ่อจะเป็นราคาที่เหมือนเราส่งไปในสำเพ็งอะค่ะคือเป็นราคาโหล
กิจการประเภทนี้จะขายดีมากในช่วงท้ายของปีนะคะ ระหว่างเดือนตุลาคมไปจนกระทั่งถึงเดือนกุมภาพันธ์ ทั้งนี้ทางร้านก็จะมีการสั่งของมาวางจำหน่ายที่เป็นของขวัญที่ระลึก อย่างเช่นลูกโป่ง ตุ๊กตาผ้าก็ราคาตั้งแต่ ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท การ์ดที่ทำจากกระดาษสา โดยรับมาจากแม่บ้านที่ชอบการประดิษฐ์นำมาวางขาย ราคาก็ตั้งแต่ สิบ บาทถึง สามสิบเก้า บาทค่ะอุปกรณ์ของใช้ประจำตัวของเด็กนักเรียนนะคะ ที่ชอบของน่ารักน่ารักสวยงามเนี่ยก็มีอย่างเช่นถุงผ้านะคะ ราคาประมาณ สี่สิบห้า บาท ผ้าเช็ดตัว หกสิบเก้า บาท กบเหลาดินสอ สิบห้า บาท กล่องดินสอ สามสิบ บาท สินค้าประเภทนี้ต้องเลือกให้ดูดี และมีการออกแบบที่สวยงามน่ารักนะคะ